ณเดชน์ คุกิมิยะบินตรงไปหา ญาญ่า ถึงนอร์เวย์ ถ่ายรูปคู่ช็อตนี้ถูกแซวหนักมาก เพราะความคิดถึงมันเกินห้ามไหวจริงๆเลยล่ะค่ะ เลยทำเอาพระเอกสุดฮอต ณเดชน์ คุกิมิยะ จองตั๋วเครื่องบินข้ามประเทศไปหาแฟนสาว ญาญ่า อุรัสยา ถึงประเทศนอร์เวย์ โดยหนุ่มณเดชน์นั้นได้เผยภาพคู่สุดน่ารักขณะที่อุ้มสาวญาญ่า ให้อยู่ในอ้อมกอดของความคิดถึง พร้อมส่งรอยยิ้มแห่งความสุขตรงมาให้ที่กล้อง ทำเอาคนที่เห็นแล้วก็ต้องอมยิ้มตามกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้เพื่อนสนิทอย่างมากกี้ราศีนั้นถึงกับเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่า ถ้าจะขนาดนี้ฉันตัดชุดรอเลยละกัน เอาสิ ธีมมา ซึ่งก็เป็นการกดเรียกยอดไลค์กันแบบถล่มทลาย เพราะว่าภาพคู่ภาพนี้หวานทะลุจอจนอยากเห็นข่าวดีไวๆซะเหลือเกินละจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ